อย่าใกล้น้ำเลยได้อลูก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องนัดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ลงมาทงมาถามาป่าไปเลยพี่น้อง มาหาอยู่หากินเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาสอนกับแม่น้องกิกกี้พี่น้อง ให้น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้
สวัสดีป้าลุง มาคงยังกระบุมเด้อ
กุ้งมาแต่ใส่ละหัวสบายดีพี่น้อง
ว่าจะมาสอนละหัวสอนแม่กระดาเลยพี่น้องคันสิได้เนาะจะสิได้หยังได้หยังก็เอาเบิดนั่นแหละ
ได้ยังก็เอาเบิดพี่น้องเลยว่าจะเห็นผ่านตา
แม่น ให้หลานสาวเป็นตากล้องให้พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้เรื่องหรือบ่เขาผิดพลาดอันหรือว่าลายหูลายตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เลย
สอนเราผู้เดียวพี่น้อง น้องนัดยังบ่ได้ลง
กบน้อย
ไม่ไว้นะ
กบน้อยลายอะลี เบิ่งกล้องได้อล่ะ โอ้โห
บังแล้วมือ
ตากล้องบ่ต้องย่างดอกลายืนอยู่ซื่อๆ
ยืนแล้วบังแล้วมือ
ให้ตากล้องยืนอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
มือบังแล้ว
บ่ได้เรื่องเลยมือจับกล้อง บ่ต้องย่างให้ยืนอยู่ซื่อๆ
ให้ย่างมา หักปากขนาดเลย
เออยืนอยู่ซื่อๆนั่นแหละ ระวังมือเด้อ มันซื่อๆมาตบหลัง อย่าใกล้น้ำนะเด้อลูก
เฮ้
น้ำเอานอนลงเด้อมันจะตีลังกาเด้อ ไล่กบน้อยพี่น้อง กบน้อยก็หลายหลาย อุ้ยจะเหยียบยังดุดๆเริ่มกิน
ของตาปะ
ปลากับที่นี่ค่ะ มันกับที่นี่นี่เลยค่ะ อ้าวเสียบบ่เลย เอออวยแบบนั้นเลย อุ้ยเราหัวเขามีได้เห็นอยู่ได้ เอากวนที่แล่นกันกับ กวนกับกับมา เอาแม่นะ เจ้าน้อง
บ่พังบ่เข้าใจ
อ้าว ได้กบกบกบโอ้ยไปโอ้ยแย่งขาด แย่งขาดบ่ได้กินดอกแน่นี่ เอาไม่ได้กบ อืมมาเก็บกบมันแล้วหัวกบน้องกันพี่น้อง ตัวปักใหญ่ นี่นี่ตัวปักใหญ่นี่โอ้ยแล้วหวกนี่
ไปใช้ก๊อบก๊อบก๊อบ
แล้วเอาเนี่ยมาใส่
เอาโขมาลูก ทำค่ะ
ตัวหวกกบก็มีหรือหวก อย่างอื่นก็มี อย่าลงไปเด้อกิ๊กแก้มบุ้ม
ต้องอีบ่เอา
เอาแต่หวกกบมาแหละ ลงลงรถ ลงอีกหากระไดหน่อยเดียวพี่น้องเลย เอาแต่ละหวกตัวใหญ่นะ
แย่งเท่ากับอยากขาดเนี่ยเนาะ
แม่แยงเขาขาด
นี่ กบหน่อยนะขาดนะลูก
เออกบหน่อย
หน่อยหน่อยมาเอากับยาเนาะ
น้อง อันนี้คือน้องต่อไปพี่น้อง น้องต่อไปว่าเฮาสิสอนได้หรือบ่ได้มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามื้อนี้สิได้กินอยู่บ่พี่น้องมาลุ้นมาชมนำกันเนาะว่ามาหามันสิมานอยู่บ่หรือว่าสิมาเสียเที่ยวซื่อๆเนาะ
ลุงมาสอนน้องกันเด้อ
ให้น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องคือเก่าหั่นล่ะ
ลุงมาสอนน้องกันเด้อ
บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ยแดด แต่ก็กำลังแดดกำลังอ่อนเนาะ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ก็สิมีเทียงไห่เทียงนาอันนี้เป็นเทียงนาป่าเนาะบ้านหัวขยอง เทียงนาปะนาด แล้วก็จะเทียงนาพไรดอกต่อๆกัน บรรยากาศดีๆเนาะ เออน้องแก้มบุ้มสอนมึงดู <laughs> แก่แยงได้อยู่บ่
จักบ่ได้ก็สบายที่รถเขาคุณ
<laughs>
แม่นี่ เอาลงบัดนี้
บรรยากาศดีอะไร
ลงลูก ลุยลุย จักบ่ลุยน่ะ
สองแม่ลูกลุยพี่น้อง
ลุกไปไปกู โอ
มาลุ้นมาส้มน้ำกันโอ
้ได้ยอดได้พี่น้อง้ เอาบ่ฮู้ว่าสิมีละหัวหรือบ่เนาะ
เก่ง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  แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะแต่ว่าน้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็แก่แยงได้พี่น้อง อืมเก่งอะไรกินข้าวบ่เสียข้าวดอกคะแนนนี่ เกี่ยวมาหรืออะไร ไปพุ่นบ่ ไป ได้บ่ได้บ่
ก็อยากกับปู ก็อยากกับปูแม่
ในไสในไส
นี่แต่กุ้งพี่น้อง้
โอ
นี่ได้กุ้ง
กุ้งก็เอารถกุ้งก็ได้
เอาสอนไปอีกก่อนเนาะ
สอนไปอีกก่อนพะนะไป
ไปลงลง
เอากระปูก่อนแม่
ลงลง
อย่าพามันบอกไปซ้ายดอกอยู่นี่
บ่ไปไสดอกไปไปไปสอน อืมโธ่แก้มบุ้มลงสอน เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีอะลีบ้านนอกบ้านนาเฮา หาอยู่หากินตามทงตามท่าพี่น้อง
ยับไป
อันนี้หน้าเพิ่นกะสิอยู่อัน อยู่กลางป่าเลยพี่น้องเฮามากะไกลไกลเติบเนาะ
ไป
เพื่อสิฮอดกะไกลเติบประมาณสองโลสองกิโลพี่น้อง ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยอยู่กลางป่าพี่ป้า ดินทรายก็หลายหลายที่เฮามานี่ หลายอะลีอะลอเลิกไปจังนี่เนาะ
น่ะไม่ใช่เนี่ย
ย่างน้ำก้นก่อน
ยับขึ้นพูยับขึ้นพู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งก่อนเบิ่งคนสอนก่อนสิได้กินอยู่บ่
ยับไปพู
<laughs> สองแม่ลูกเพิ่นลุย ลุยอย่างเดียว สายลุยพี่น้อง แต่ลุยน่ะบ่ฮู้ว่ากุ้งซิวสิเข้าหรือบ่
ไปเบิ่งอยู่เด้อท้ายทาง ตาม
ฮะ
ทางที่ยังเราลงไปไปเบิ่งอยู่
พายบ่
ไปกับไป
ไปหั่นแหละ
โทรศัพท์กูไปอยู่พุ่น
เดี๋ยวจังไปเอา
เดี๋ยวพี่ก็อยู่
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องได้ยังก็เอาเบิดเอาจนเรียบ เรียบเสียบ
พี่น้อง
งูกระปู
ล่างก่อน
โอ้ยน้องแก้มบุ๋มเห็นกับปูจะได้กินกับปูสัน ตำกับปูกับแซ่บเลยพี่น้อง
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
พ่อไปตามได้จีกินนะ
เอาขึ้น
จีตำกับแซ่บ
เอาขึ้นลูก
<laughs>
โอ้ เบิ่งดูบ่มีพักกันยัง
กระปูกระปูจะได้ไหม
กูก็เสียให้น้องแก้มบุ๋มเบิดนี่แม่สิตามป่นหายเด้อ
อ่ะเก็บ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 
บ่ไม่เอาปิ้ง
โอ้ยกระปูใครเคยปิ้งลูกค่ะ
จีกิน
<laughs>
เขาอยากจีกินกับข้าว
อืมจริงครับเขา
จัง วันคือบอกเอา เอาแบบมากินหอยก่อน อันอากุ้งคือบอก
บ่เอาได้ของหมอเนี่ยบ่เอา
บรรยากาศดีอะไรพี่น้อง มาเด้อมาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์นำกันพี่น้อง อันนี้โอ้เพิ่นจูบน้ำใส่เครื่องปลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ปะมันเบิ่งวางเทิงอีกปะ
อืม
หาเบิ่งซักให้แห้งเนี่ยไปตัก้
โอ เซ่เซ่เซ่
เก่าน่ะมีได้
ผู้สาวน้อยเซ่ พักขะแยงบ่ เบิ่งเบิ่งพาหาเบิ่งพักขะแยงก่อนพี่น้อง เห็นแล้วผักขะแยงพี่น้องสิใส่แกงหน่อไม้มืออื่นโอ้ยสิไปหาหน่อไม้ก็แม่น้องกิ๊กมืออื่นพี่น้อง
เก็บเอาหน่อยแดง
ผักขะแยงเก็บผักขะแยงก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันว่าเราหวกนั้นได้ลายแล้วบ่ลื่นอะไร ถึงเราหวกถึงเงิน สังสมาปีนะ ทั้งกระปูทั้งแมงตับเต่าทั้ง เหนียวทั้งแมงงางำเนาะ แล้วก็ลูกปลาขอน้ำพี่น้องเอ้ย ลูกปลาขอน้ำเนาะ มาสาดยามแรงบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง เป็นจังไดมีอยู่บ่ ตอนนี้เฮากำลังสิมาเก็บผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงสิไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะว่ามื้ออื่นเว้ากันกับแม่น้องกิ๊กว่า สิพากันไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เห็นเขาจะเอามามื้อนี้อุ้ยสะออนหลาย หน่อไม้หลายหลาย เนาะแก้มบุ๋มเนาะ
ผักกระแยงสั่งกับมีเด้อ
กินมันอยากเป็นคิ้วๆแม่นบ่ อืม
ไปเก็บเอานะผักกระแยงสั่ง
จักตัวใดเลย เก็บมาหลายเลยได้
ใส่ใบหนึ่งก็มดหมอก็คิวมดหมอ
อืม เราเก็บผักขะแยงพี่น้อง นี่คือเฮาสอนมาได้พี่น้อง ป้า พี่น้องทั้งกบแล้วก็ละหัวกบเนาะลูกปลาขอพี่น้องเอ้ยแมงข้าวสารแมงเงินหนังง่ำเนาะมีครบเบิดเลยกับปูน้ำอีก ผักขะแยงเข้าไปอีก
อาหารบ้านนอก
อาหารบ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ตาเว้นกับสิตกดินแล้ว
สบายดีป่ะลุงบ๊ายบาย
<laughs> เอาอีกเลย <laughs> นี่เนี่ยเก่งเก่งเก่งพี่น้องนี่เด็กน้อยอยู่แต่ว่าเก่งได้เก่งแย่งก็ได้ พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ได้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดได้พี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งวัดสุขุสุคนพี่น้องสบายดี
สวัสดีป่ะลุง
เฮ้ย จูบหวานแท้ อืม